นี่คือตำนานรักสุดเศร้าที่ซ่อนตัวอยู่ใต้เงาของต้นไม้ใหญ่ครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้เริ่มต้นขึ้นที่ริมแม่น้ำเหมือนกับตำนานที่เราคุ้นเคยกันดี ริมแม่น้ำสายใหญ่มีต้นตะเคียนทองสูงตระหง่านอยู่ต้นหนึ่ง ว่ากันว่ามีวิญญาณสถิตอยู่ครับ วิญญาณดวงนี้ก็คือ เจ้าแม่ตะเคียน ผู้พิทักษ์พื้นป่าและสายน้ำที่ทุกคนเคารพ แต่เรื่องของเจ้าแม่ไม่ได้มีแค่การปกป้องนะครับ แต่เป็นเรื่องของความรักที่ลึกซึ้งด้วย คนรักของท่านคือหนุ่มชาวเรือผู้ซื่อสัตย์ที่มักจะแวะมาพักใต้ต้นตะเคียนเป็นประจำ ทั้งสองได้พบเจอกันในยามค่ำคืน ท่ามกลางแสงดาวและเสียงน้ำไหลเอื่อย เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ครับ ข้ามผ่านเส้นแบ่งระหว่างโลกมนุษย์และโลกของวิญญาณ แต่แล้วโชคชะตาก็กลับเล่นตลกอย่างโหดร้าย เหมือนกับตำนานเรื่องอื่น ก่อนเดินทางไกล เขาให้สัญญาว่าจะกลับมาพร้อมผูกผ้าแดงไว้เป็นตัวแทนความรัก แต่ทว่าชายหนุ่มคนนั้นไม่เคยได้กลับมาอีกเลยครับ เรือของเขาล่มลงกลางแม่น้ำในคืนที่พายุเข้าอย่างหนัก และเขาก็จากไปตลอดกาล หัวใจของท่านแตกสลาย ความรักทั้งหมดแปลเปลี่ยนเป็นความโศกเศร้าท่วมท้น และตั้งแต่วันนั้นดวงวิญญาณของท่านก็หลอมรวมกับต้นตะเคียน เพื่อรอคอยชั่วนิรันดร์ ชาวบ้านแถวนั้นเล่ากันว่าในคืนจันทร์เต็มดวง ยังได้ยินเสียงคร่ำครวญของท่านลอยมา ตำนานนี้จึงกลายเป็นทั้งคำเตือนและพรสำหรับทุกคนที่เข้าไปใกล้ต้นตะเคียนต้นนี้ ส่วนผ้าแดงผืนนั้นก็ยังคงผูกติดอยู่กับกิ่งไม้ เป็นสัญลักษณ์รักที่ไม่เคยเลือนหาย เป็นความรักและการรอคอยที่ยังคงอยู่ แม้เวลาจะผ่านไปเนิ่นนานแค่ไหนก็ตาม